รัดหน้าหน่อยเลยมันจะขนาดฝั่งนี้นะ
จ้า <laughs> เอากล้วยมาให้ต๊อกแต๊กอีก
นี่
จะกินวิตามินซีไหม
กินค่ะ
กินเหมือนกัน
สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
เสียง
เสียงหน่อยเร็ว
เอามา
เสียงให้พี่เสือหน่อย เสียง
โอ้ โอ้
เสียง
<laughs>
เสียง เสียง
สวัสดีพ่อเสือหน่อยเร็วลูก สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
มาโยกสายเอวเอวเอว
คือควันไปไหนก็ได้
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ
ถ้าไม่ติดมันเดินตาม
ฟันไปไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ถ้าติดอะกล้วยนี่กล้วยมาทางนี้แล้วค่ะ
เออ
แล้วคุณพ่อจะไม่ทำให้เขานิ่งเหรอคะ มันต้องทำให้เขานิ่งไหม
นิ่งไม่ได้หรอก
นิ่งไม่ได้ค่ะ
ให้มันไม่ให้มันโยกนะ
เออไม่ได้
ไม่ได้เลย
กลายเป็นไอ้นี่ไปแล้ว
ค่ะ
ได้เล็บนะครับเล็บจะงอ
นู่นแหละเวลาเขา
โยก
มีอายุหน่อย
โยกจนเล็บงอ
โอ้ยชุ
ทีนี้ก็โยกแรงขึ้นเลย โยกจนหัวจนคนหัวหักเลยนะครับ
ชุ
เห็นแล้วก็ เห็นแล้วไอ้นี่หัวแทนเลย
เวียนหัว
เวลาโยกเลย
เวียนหน้าแทนเลย
เห็นหน้าแทนเลยโยกโยก
<laughs>
ชุ
อืม
ชุ
อืม
โนเป็นแบบนี้บ้างนะลูกโน
<laughs> ลูกโนเป็นยังไงคะลูกโน
อ๋อโนเตะอย่างเดียว ชุ ชุ
ให้ก็ถือกล้วยนะ ตลกตลก <laughs> ก็ถือกล้วยไปซื้อกล้วยในร้านค้านะ
ทำไมคะ
ก็พอเห็นกล้วยก็ทิ้งตะกร้าทันทีเลย <laughs> เงินก็ทิ้งหมด
ชุ ชุ
อืม เป็นเสด็จพี่อ่อน
ชุชุ ชุ
ขนาดพ่อ
ชุ
ขนาดพ่อนะตัวใหญ่ขนาดไหนยังโยกกินน้ำก็ยัง
ชุ
เออ
อยากกินหญ้าก็ยังโยกเลยพ่อเหมือนกัน
มานี่มา จะได้ลดการโยก
ขนาดประโยชน์เนี่ยน่าจะได้จากแม่นะครับ
เอาใหม่ เอาใหม่
เห็นแม่โยกก็เลยโยกเหมือนแม่
ได้จาก
เอา
จ้าได้จากแม่แหละ เพราะว่าเขาเห็นแม่ทำยังไงเขาก็ทำตาม
เอา แต่เขาเดินตามเหรอคะ
ตามผมหมุนตามเลย
ตัวเองให้มันได้อย่างนี้สิ ลูกนะ
<laughs> สวัสดีพ่อเสือหน่อยแล้วทางนี้นี่ มาทางนี้ก่อน
อันนี้มา
ตอกแตก
อันนี้มา โอ้ อันนี้ค่อยเป็น
<laughs>
ไปไหนด้วยกันได้
ไปด้วยกันได้
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนแล้วลูก
เอ๊ะ เก่งจริงๆเลย
ถ้าได้กินก็ไปด้วยกัน
ถ้าได้กล้วยนี่ได้ทุกอย่าง
อืม อืม โอ้เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
ช่อง
ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อนเลยลูก
อืม เสียงดี
เป็นไงพี่สาวเขาเก่งไหม
อืม
เอาไปบ้านบัวบานเลย
<laughs> เอาไปอยู่นู่นเลยเด้อครู
อันนี้ โชคทวีลูกแม่แบงค์นะคะ
ต้องซื้อมาเลย ต้องซื้อมาเลยใช่ไหม
เนี่ยเขาอยากอยู่อย่างเงี้ยกับบัว
บัวเป็นยังไงบ้างคะ
เออ
<laughs> บัวเขาโตแล้วเด้
นี่
แต่ก่อนตอนหน่อยๆ คือก็จังอันนั้นเนาะบัวไหม
ก็ปกติแหละครับแต่ว่าพูดเขาว่าอะไร
จ้ะ
มันเป็นของ ช้างเชือกตัวผู้
อืม
ไม่แต่บัวก็ไม่ทำ
ตัวเมียก็เหมือนกันบางตัว
ตัวเมียเหมือนกันเหรอ
จ้ะตัวเมียคือกันเลย
ต้องทำควานทำหุ่น
แต่ตัวเมียมันอันตรายกว่าตัวผู้นะ ถ้ามันโตขึ้น
เออ อีกสัก ไม่นานครับอ้วนอ้วนตึกอยู่
สวัสดีค่ะด้วย ชุงชุงสวัสดีค่ะชุงชุง
แต่กล้วยไข่ไม่กินนะ
ชุงชุง
ให้น้องวางไว้
กินแต่กล้วยน้ำว้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
ชุงชุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเลยลูก
โอเค
งานช้างปีนี้เราไปกันเนาะครู
เอา
<laughs> เอาตั้งแต่ไป
เอาด้วย
ขายกล้วย
ช้างได้ค่ะ
เออโอ้ยจะไปปวดหัวใส่พี่น้อง
ไปกับพี่วันปี
<laughs> ฮะ
ได้ไหมได้ไหมมา
โยกจน
ถ้าเจอคุณพ่อแล้วจะเดินแบบเปลี่ยนไหม
ถ้าสู้ไปแต่พ่อเข้ามันก็เดินตามพ่อนะ
ไม่ถ้าอยู่อย่างเงี้ยเราเดินไปเห็นพ่ออย่างเงี้ยเขาจะเดินไปหาพ่อไหม
ไม่ ได้
เต้งขุนช้างให้ได้แบบนี้หน่อย
ให้มันชอบมาก่อน
ผมเดินตามผมยังไม่เดินเลย
หาคุณชายเพิ่มเลย โอ้ยังไม่นั่นเนาะ
ฮะ ค่ะ
ชายเพิ่ม
อ้าว ไปจัดการเสือสิ เตะสักทีหนึ่งได้ไหมลูกเป็นคนดีเกินไปเนี่ย ดู
อืม
ไหนดูสิ ไหน ไหน ก็ยังชอบเล่นรองเท้าเหมือนเดิม
อยากได้รองเท้า
เออเฝ้าควานเลย
เล็บแตกหมดแล้ว ให้หมอเขาทำ เล็บให้เขาก็ว่ามันต้อง ให้โตกว่านี้ก่อนเขาว่า เดี๋ยวมันจะลอกออกเองเขาว่าอย่างนี้
อืม
เล็บแตก เล็บแตกน่าเกลียดมาก <laughs> ขอบคุณค่าก่อนแล้วลูกขอบคุณค่าหน่อยแล้ว
โย นั่น
โยกมันเริ่มขึ้น
สวัสดีพ่อเสือก่อน
กิน อิ่มเนี่ยมันได้นอน
โยกเลย
ถ้ากินอิ่มแล้วกลางวันจะนอนเลย ถ้ามันได้กิน
ดู ฟางมานู่นนะ
ก็ได้
เนี่ย
ครับผมก็ขอบคุณที่เป็น
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
โอ้
เออ
ย ทำอะไรทำอะไร
กล้วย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 
สวัสดีค่ะ
กล้วยกล้วยกินกล้วยลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวะสวัสดีค่ะ
เก่งแท้ ทำไมเก่งจัง ไอ้เจ้าทำปุ๋งลูก
เอา
เนี่ย
ปีหนึ่ง ตามปีหนึ่งก็เปิดได้
คันคัน
เป็นสาวเปยแต่
คันละ <laughs> คันคัน <laughs> คันอะไรเยอะแยะแต่ตกแต่ วิตามินซีนะคะสำหรับตอกแตกนะคะจากคุณครูโซ่นะคะพ่อเสือนะคะ
กินไหม
กินเลยเอาไปให้
คนกินได้
คนกินได้
คนกินได้ นี่นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ
หวาน หวานด้วย
หวานแต่ว่าแจ็คจะยอมกินยาไหมอ่ะ
วิตามินซีสำหรับตอกแตกนะคะ
ลองชิมสิลูก
มามันจะไม่มากินเสร็จ มาโบสูงอ่ะถ้ากินกล้วยเยอะ
อาปากหน่อยเลยลูก
โบสูงปลาแล้ว
ยังเคี้ยวอยู่
เล่นอยู่
ปาก แต่ได้กินที่หนึ่งแล้วทีนี้ติดใจหรอกเพราะว่ามันหวานนี่
เลื่อนเตะ
แจ็คบอกอะไรเปรี้ยว
ถ้ามันได้กินที่หนึ่งแล้วจะติดใจ
ๆอ๋อ
ถ้ากินได้นั่นกินแล้วแหละ
เร็ว
กินไหม
กินค่ะกินเข้าไปแล้ว
เอาเยอะ
กินไหมกินไหมคุณพ่อ
กินเดี๋ยวมันกินพวกนี้เดี๋ยวกิน เพราะว่ามันหวานเด้
ล่วง3 เม็ดนั่น
นั่นแหละ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปก่อนนะ
ล่วง3 เม็ดจ้าขอบคุณมากนะคะคุณครูขอบคุณมากค่ะ ขอให้จง
เดี๋ยวให้อาปากปุ๊บ
คุณครูและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ไปแล้วนะคะก็ขอบพระคุณ คุณครูโซ่และพ่อเสือนะคะที่มาเยี่ยมต๊อกแต๊กนะคะ เป็นครูฝึกเป็น แม่ควาน ให้กับ ต๊อกแต๊กตอนเช้าๆนะคะก็ขอบพระคุณมากนะคะฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องน้องต๊อกแต๊กโชคทวีลูกแม่แบงค์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ